เอาล่ะตอนนี้คุณได้ทีมเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูวิธีการทำงานบอกทุกคนเลยนะว่าถ้าง่ายกว่านี้เนี่ยคงไม่มีแล้วแหละฮะนี่คือการโปรโมท เอ ไอ หรือการชวนเพื่อนๆของเราเนี่ยมาใช้ เอ ไอ ครับ เอ ไอ นี่มีประโยชน์มากเลยนะทำงานทำไปต่อยอดจากอื่นได้หมดแต่ที่สำคัญตอนนี้คุณเป็นโปรแล้วใช่ไหมฮะโอเค การเรียนรู้นี่ง่ายมากครับทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ทุกเมนูและที่สำคัญคือเราก็มีห้องเรียนให้เราเหมือนกันนะแล้วก็ University นะครับการเรียนคอร์สการเรียนแผนอ่ามาทบทวนด้วยตัวเองนะครับรับรองว่าคุณทำคนเดียวแบบไปยุ่งกับใครคุณยังทำได้เลยและที่สำคัญคืออย่าลืมตั้งโค้ดนะครับเพราะนี่คือเครื่องมือที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือการตั้งโค้ดและการโค้ดนี่อย่าไปตั้งยากเกินไปนะครับจำง่ายๆนะครับจากนั้นนะครับคุณก็ลองใช้ เอ ไอ ดูครับสร้างภาพสร้างอะไรออกมาแล้วไปโปรโมทบอกเพื่อนว่าฉันใช้ เอ ไอ BigBot อยู่นะใครอยากใช้ก็เข้ามาใช้อ่าหรือใครอยากจะมาโปรโมทกับฉันเพราะว่าใช้ที่นี่แล้วสามารถที่จะโปรโมทมีรายได้ด้วยนะครับรายได้ต่างๆก็จะเกิดขึ้นอัตโนมัติเป็นเรียลไทม์ และเราก็จะมีกลุ่มสอนด้วยนะกลุ่มสอนทุกคนด้วยนะครับหลังจากนั้นเมื่อเพื่อนสนใจเนี่ยเราก็สามารถนำเสนอคลิปได้เออคลิปสั้นๆที่คุณได้ดูไปทั้งหมดเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าการทำงานกับ Digital Product เนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับพอเพื่อนสนใจนะฮะก็เป็นไงฮะก็ให้เขา add BigBot เข้ามาแค่นี้เองนะครับเป็นขั้นตอนที่ง่ายมากเพื่อนบอกเฮ้ยทำอะไรอยู่เดี๋ยวฉันฉันใช้ เอ ไอ อยู่นะ เอ ไอ BigBot ฉันใช้งานได้นะครับเธอสนใจไหมลอง add มาอ่ะก็ add BigBot มา ตอนที่ add BigBot ก็ลงทะเบียนด้วยโค้ดของคุณนี่สำคัญขั้นตอนดีมาก พอเพื่อนเข้ามาโค้ดแล้วคุณไม่ต้องห่วงแล้ว เอ ไอ มันจดจำ เอ ไอ มันปฏิบัติการแล้วเขาจะเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่เขาอยากจะเรียนรู้กับคุณก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดเขา Subscribe เมื่อไหร่ก็สร้างรายได้ทันทีนี่คือวิธีการง่ายสุดเลย